สวัสดีค่ะพบกับ
สวัสดีค่ะพบกับจูนแอนคายแล้วนะคะ
June & Khaow อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ไหน
อยู่กันที่วัดเขาสรรเพชญนะคะทุกคน
วัดเขาพระศรีสรรเพ
วัดเขาศรีสรรเพชญ
ช ญารามนะคะอำเภอเมืองอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
ก็ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จูนข้าวด้วยนะคะ
ไปดูกันค่ะ
ทุกคนคะเราอยู่วัดเขาพระศรีสรรเพชญารามนะคะ ทุกคนก็ นี่นะคะก็จะเป็นสถานที่ก็คือสวยมากๆเลยนะคะทุกคน
ข้างในนะคะก็จะเป็นแบบว่ารอยจำลองพระพุทธบาทหรือเป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ
ใช่
ก็จะอยู่แบบอารมณ์เหมือนสระบุรีเลยเนาะที่เราพามา ส่วนทางขึ้นนะคะ เขาจะมีสองทางก็คือ
รถยนต์
ทางขึ้นมาจากด้านหลังก็คือมีทางไต่เขาขึ้นมานะคะ
ใช่
ก็สามารถจอดรถไว้ตรงนั้นได้
ใช่
แล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือ
ทางเดิ
ทางเดินขึ้นบันไดมานะคะ
น
ซึ่งเราก็ทางรถยนต์นะคะ ไม่ได้ขึ้นบันไดมาเนาะ นี่ทุกคนดูตรงนี้เลยค่ะ เห็นถนนแบบสวยมาก ถ้าแบบทุกคนมามองจริงแบบเหมือนแบบ
อยู่ตรงกลางใช่
landing มาทางนี้เลยอะ
ตรงสู่เข้าวัด
สวยมาก และเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ไปกันค่ะบริเวณนี้นะคะก็จะมาให้จุดธูปสักการะพระพุทธรูปกันนะคะทุกคนแล้วก็เสียงระฆังตอนนี้นะคะก็คือกุ้งกิ้งมากเลยนะคะเพราะว่ามีความลมแรงนะคะก็คือตั้งแต่เช้าเลยก็คือแบบว่าลมสงบมาก
ใช่ อันนี้เรามาต่อจากเชงเม้งนะเรามาไหว้เชงเม้งที่อู่ทองอะแล้วเราก็มาไหว้พระต่อ
ใช่แล้ว
ซึ่งเรามาเชงเม้งหลายปี เราไม่เคย
มาที่นี่
ใช่ได้แต่ขับรถผ่าน
จะผ่าน
แต่ครั้งนี้ก็คือ มาสักหน่อย เดี๋ยวจะพาไปดู รอยพระพุทธบาทนะคะ
เป็นพระพุทธบาทจำลองนะคะ
ข้างด้านใน ใช่ นี่เป็นบริเวณด้านในนะคะ สามารถจุดธูปสักการะได้ อันนี้ก็คือธูปของพวกเราเองแหละ
ใช่แล้ว
นี่ มีให้สแกนความรู้ได้ด้วยนะคะ เรื่องราว
ใช่ใครอยากรู้ก็สแกน QR code แล้วไปศึกษากันได้นะคะ
ใช่แล้ว
ทุกคนคะเดี๋ยวรวงข้าวจะพาเดินลงไปข้างล่างนะคะคือ ตอนแรกรวงข้าวก็เดินลงไปแล้วเนาะ ก็แบบว่า ก็เดินลงไปเรื่อยๆนะคะก็ ไม่คิดว่ามันจะมีแบบ มีถ้ำอยู่ข้างล่างนะคะก็เดี๋ยวเราเดินไปเนาะ นี่นะคะ พอเดินมานะคะ เราก็จะ เจอนะคะสัตว์ต่างๆนะคะ นี่นะคะ ทางเดินก็จะแบบว่า เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็มีบ่อน้ำด้วยนะคะทุกคน นั่นตรงนั้นคือบ่อน้ำ นั่นอีเราอยู่ตรงนั้น เดินไปแล้วรอบนึงแล้วก็เดินไปเอาธูปมา นี่บ่อน้ำ อีโบกมือทักทายสิ <laughs> นี่ ตรงนี้ก็จะมีบ่อน้ำอีกอันนึง อาจารย์เรนนี่เขาบอกแล้วเป็นบ่อน้ำอะไรอีก
พญานาคมา
พญานาค ผมข้าว่าน่าจะลึกอยู่แหละ มองอย่างนี้มันดูแบบ มันก็ดูลึก
เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในอีก
เราจะพาเข้าไปข้างใน
ไปเลยพี่ค่ะ
ไป
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกนักกษัตริย์นะ แต่ไม่รู้ฮิปโปมาได้ยังไงอะ
นี่อันนี้ของมหากษัตริย์ของหลวงข้าเอง ปีละกา
ตอนแรกที่เราเดินมาเราก็เดินแบบว่า ที่ข้าบอกว่าให้เดินลงมา ก็เดินลงมา
ก็พาทุกคน
มันจะมีแมลงตัวแดงๆเต็มไปหมดเลยอะ
แล้วข้าก็พาทุกคนมา
นี่ตัวแดงๆแบบนี้ มีปีจอ
เดินก็จะแบบชันๆหน่อยทุกคนก็ต้องระมัดระวังในการเดินกันนะคะ
นู่นเห็นแม่ไหม
แม่ยืนรออยู่
คือตอนแรกคือ
ทุกคน
เราจะถอยกลับแล้วนะ
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าอย่าพึ่งอีอยากจะถอย นี่ทุกคนเห็นไหม <laughs> มันเรียกว่าอะไรนะอี
นี่ข้างในมันมีถ้ำสิง
ใช่เป็นถ้ำ
เต
สิงเตทองหรือว่าเต่าทองหรือว่าไม้เอกหาย อุ้ยเกือบลงทางนี้
นี่
อ้าว
ข้างในจะมีพระ
มีข้างขาว
อุ้ย เดิน
อีใจเย็น
มีค้างคาวด้วย เสียงค้างคาวติ๊ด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  นี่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 เดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูค้างคาว มันนอนอยู่
ไหน
เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มันเกาะอยู่อะ
อ๋อเออใช่ใช่
นั่นคือค้างคาวนะ เดี๋ยวเราจะทำการสักการะพระกันก่อน
เราก็ได้ทำการสักการะถ้ำนี้นะคะทุกคนมีพระสองรูปนะคะทุกคนมีพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็พระสังฆเจ้านะคะทุกคน
ถ้าใครมาก็แบบว่าเดินเข้ามาได้นะคะลึกนิดหน่อย แต่ก็มีพระให้สักการะนะคะแล้วก็มีค้างคาวให้ดูด้วย
ข้างเราเมื่อกี้น้องบิน
ใช่ใช่ใช่ มันก็จะแบบว่าเป็นถ้ำแบบนี้และเราก็จะเดินทางกลับแล้วเนาะ
เร็ว ไม่เร็ว
นี่แม่เรา
เห็นเหรอ
เห็น ย้อย
ไป อยากของไม่เขาอะ เดินนะ
ไหน
เนี่ย
ก็ได้ถ้ามันเกะกะแม่
ไม่ใช่
นี่ทุกคน ตรงนั้นนะก็จะเป็นแบบว่าพระอะไรนะ
ต้นหนาม
หลวงพ่ออู่ทองเหรอที่เราไปไหว้เมื่อกี้
วัดเขาทำเทียม
วัดเขาทำเทียมที่แบบเป็นหลวงพ่อสักการะสัก อะไรนะ แกะสลักสักกระ
ใช่ใช่จากภูเขา
แกะสลักจาก
แกะสลักจากภูเขาเมื่อกี้พูดสักการะ
ภูเขา
แกะสลัก จากภูเขานี่แบบตรงข้ามเลยเด้อ นี่ทุกคน อันนี้คือตัว ด้วงเหรอพี่บอกว่าด้วง แดงๆอ่ะเต็มไปหมดเลยตรงนี้ ทุกคนเจอพันไม้แปลกๆด้วยแหละเราไม่รู้จักอะแต่ขนมันแบบว่าติดมือมากเราลองไปจับแหละ เม็ดเหมือนเม็ด น้อยหน่าเลย เห็นไหมอะมันย้อนแสงอะ เดี๋ยวเพิ่มแสงก่อน
แล้วไม่มาถ่ายตรงนี้ ถ่ายตรงนี้
นี่ อย่างเงี้ย แล้วพอหล่นลงมามันก็จะเป็นแบบนี้ ไหนพอหยิบเม็ดมันจะเป็นมันเม็ดน้อยหน่าเลย มันคือลูกอะไรใครรู้บอกหน่อย โอเค
ตรงนี้นะคะจะเป็นสถูปเจดีย์เก่านะคะ อยู่สมัยธาราวดีกับอยุธยานะคะ ทุกคนพระเจ้าอู่ทองนะคะ ทุกคนก็เป็นสามารถโบราณสถานสามารถศึกษากันได้นะคะ
โบราณสถาน
เพราะว่ามีป้ายข้อมูลอยู่ตรงนี
ใช้่
แล้วเขาก็มีจำลองแผ่นพวกเหมือนแผ่นศิลาจารึกปะแบบแผ่นการเขียน
อักษรเหรอ
อักษรอะไรเงี้ย เห็นจบคลิปแล้วนะคะทุกคนแล้วเราก็พาทุกคนไปเดินมานะคะ แล้วก็ไปศึกษามานะคะ ว่าตรงไหนไปบ้าง ตรงนี้ก็คือจำลองนะคะจำลองรอยพระพุทธบาทแล้วก็ตรงนี้ก็คือสถูปเก่านะคะ แล้วก็พาทุกคนเดินไปดูข้างล่างมาด้วยนะคะ ว่ามีถ้ำอยู่ข้างล่างนะคะ ทุกคนก็เดินลงไปลึกนิดหน่อยนะคะ ก็ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe June & Khaow ด้วยนะคะ กดแชร์ <laughs> กดแชร์ กดแชร์ท่าใหม่อ่ะ บ๊ายบาย
ได้
นี่ทางเดินทางรถขึ้น
นี่นะ นี่คือทางรถขึ้น
ใช่จะชันมากๆเลย
ไปได้ยัง
ไป ไป